อันนี้น้องตั้มค่ะ บ้าน โฮมสเตย์อะไรเอ่ย
สวัสดีครับ
ชื่อ
โฮมสเตย์บ้านป้าเบียบครับ
โฮมสเตย์บ้านป้าเบียบ อันนี้จะเป็นไกด์ นำเที่ยวให้เรา เดี๋ยวจะพาไปหาเห็ดด้วยว่างั้นเนี่ยค่ะเห็ด
อันนี้เห็ดที่แม่ไปหา
ไปหามาเมื่อเช้าวันไหน
อันนี้เขาเรียกเห็ดไข่
เห็ดไข่
เห็ดตะไคร่น้ำพี่วันนี้
ยังร้อนๆอยู่เลย
ก็คือเอามาต้มไว้พี่
ต้ม
แล้วก็เอามาทำเป็นน้ำพริก เดี๋ยววันนี้ได้กิน
โอเคเดี๋ยวเราจะได้ลิ้มลองรสชาติของน้ำพริกเห็ด ค่ะ โอ้
อร่อยนะเห็ดละโงกนะ
เนี่ยค่ะเห็ดละโงกดอกใหญ่มาก สุดยอดอันนี้เอาไปทำอะไรกันเนี่ย
แกง
แกง
แกงก็ได้
ลาบปากแล้วเย็นเนี้ยถึงแล้วพร้อมชุดหาเห็ด เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาเห็ดที่เขาโปกโล้นกัน โดยมีไกด์สุดหล่อเราพาไป
โอ้น้ำมันหมดแล้วแม่เติม
ฮะ เหรอ ตาแดงๆ ทางไปนา ทางไปนาเป็นคอนกรีตแล้ว ยอด <laughs>
เกือบตกอ่ะไม่มีมือ
นู่นนะเราต้องขึ้นไปนู่นเลย อันนี้คือกลุ่มแรกที่ออกมาขึ้นหาเห็ดเนี่ย ฮะ
กลุ่มแรกก็ว่าได้ที่เมื่อวาน ก้อนมีน้องมาคนเดียวพี่ขาขึ้นไป
ได้ไหม
ได้ ที่เป็น ได้แกงครับ
ได้แกง ไม่บอกเลยว่าเป็นหญ้าอย่างนี้ เริ่มหอบแล้วท่านผู้ชม ยังไม่ครึ่งทางบอกตั้มบอกยังไม่ครึ่งทาง อ้าย
หมดแล้วอย่างนี้ก็เลยต้องตัด ขอมือกันมา
จำให้กันฮ้อนถอดแล้วเสื้อนี่ ฮ้อน หอบแล้ว โอ้จะถึงแล้ว มีปีนบันไดด้วย บรรยากาศตอนนี้4 โมงกว่า ประมาณ6 โมงเย็นละ
ตกไปนะมั้ง
ถ้าเขาไม่เอาไปก่อน ถ้าชาวบ้านเขาไม่หาก่อนเราเราก็ได้
เก็บเลยดอกสวยๆนะ
เราต้องเอา
เอามีด
นี่
เออได้แล้วได้แล้ว
ประสบผลสำเร็จแล้วหนึ่งดอก
เอาละ
เออนี่ตัดตีนมันเลยพี่
ตัดตีน
ไปไง
ตัดตีนเห็ดอ่ะ
ตีนมันตัดตีนให้
ไม่เคยดู
เขาตัดยังไง
ตัดออกไปเลยเนี่ยไม่ต้องเอาเอ
ตัดออกเลยเหรอ นี่นะ
อ ตัดทิ้งไปเลย
ไม่เอา เออเอาทิ้งเชื้อมันไว้
นี่นะ
เออ
เออ
อ๋อ
เอาอันนี้ไป
อ๋อ
เรียบร้อย
ตัดอย่างนี้เลยเหรอ
เออตัดแล้วนะ
ใช่ไหมเอาพัง
บานก็เอาแม่บอกว่าเอาไปนึ่ง อุ้ย
แปลกนะ
ไข่สวย หักก็ หักออกเลยพี่ไม่ต้องเอา หักตีนมันนะ
อืม
เดี๋ยวเอาไป ล้างแล้วก็ไปซื้อนั่งหมู
โอ้แต่มันสวยอยู่เนาะ
มาหั่นไส้
อืม
หั่นไส้แล้วก็ทำเป็นน่อง
วิดีโอ
เออ
ย่า ตอนนี้เราขึ้นมาถึงนี่ละ นู่นเลย มาจากตรงนู้น ทาง เดินชันชันตามบอก เดินชันชันนะตอนแรกชันก็ยังพอรับได้อยู่ตอนนี้ชันชัน เรา
ได้เลย
ได้เห็ดมาดอกสองดอก อันนี้ก็เห็ด
หาเห็ดเดี๋ยวเจออีลอก
ฮะ จะเอาน้ำไปปะ
นี่เก็บอันนี้ก่อน
นี่ เห็ดละโงกเห็ดละโงก อยู่ข้างล่าง
อุ้ยเจอตรงไหน
นี่
โอ้
เนี่ย นะ
นู่น
ตัดตีน
นะ
ไป
เจอแล้วนะ
เห็นแล้ว
กิ้งโอ้
ระวังระวัง หาเก็บมั้ย
สองดอก
ตูมตูมบ่
บานแล้ว
ข้างดอก
บานแล้ว
ข้างล่างมันจะพี่ ลองเห็นดูเป็นนะสามดอกมา
โอ้โหหัก โอ้ตะคริวกิน ตะคริวกินเก่งเท้าตะคริวกินโอ้ เอาขามันทิ้งเอาตัวมันไป โอ้
มันมีเป็นหมู่เนาะ
ไหน
ไม่มีดอกเดียวอย่างนี้
เนี่ย
ไหน
เห็นเห็น
ยังไงไปถอนดู
อืม เห็นไหมว่านี้
อุ้ย โอเค
สอง
โอ้
เพียบ อุ้ยเหยียบหักหมดแล้วตรงนี้นะ
เออเนี่ย
ขึ้นไปเก็บกัน
เต็มเลยนะ
เต็มเลยเนี่ยนี่มัน ขึ้นมาได้ปะ
นี่ค่ะเห็ด
เนี่ย นี่
ความยากลำบากโอ้ย เขาเรียกอะไรนะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชม
เห็ด บาน
บานแล้วค่ะนี่คงไม่มีใครเจอ
มันอยู่ ในซอกเขา มองไม่ค่อยเห็นเขาก็เลย
เออ นี่ค่ะ สุดยอดดอกเบ้อเร่อเลย
เก็บเนาะมันก็มีแหละแต่ว่าเขาไม่เห็นมันเมื่อกี้ มันน่าจะ เป็นไข่อะ เสียดายมาตอนเช้าแต่นี่ถ้าเป็นตอนเช้านี่ตั้มว่าน่าจะเป็น
เนาะอย่างสวยเลยแหละ
ยังสวยๆเลยอะมันแดดมันแรงไง
ปาดเต็มตะกร้าเลยเห็ดบานเต็มตะกร้าเลย
<laughs> น่าจะเห็ดบาน พอดีเลยพี่
แต่ไหนดึงมาดูดิ
สวย
มีแต่หอยเขาเจ้าเอา
เอาเก็บนี่หอบไปก็
อุ้ยนี่ไง
รองเท้าสั้น รองเท้าสั้น
มีแต่หอยเพิ่นเอาเนี่ยค่ะ
มีเจ้าหอยคนเอาพี่ไล่กันนะ เยอะมากเลย เอาไปได้ก็ดอกบานๆไหมเนี่ย
มันจะหอยเข้าเอานะพี่ตรงนี้ เอาเลย เข้ามาตอนจะเน่า ข่าวไปที่ยังหมดแล้ว ข้างล่างมันอยู่ปะ
อุ้ยเจอบานอ่ะ
เออ มันอยู่ใต้ใบไม้ไง
จากดอกอ่ะ
ตาม
เฮ้ย เอ้า ใครพูดมาวะ ว้าวว้าวโอ้ย
อืม มา เริ่มสุดแล้ว นี่เอา ถ้ามันอยู่ ถ้าเจอมันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มได้หลายๆอันก็ ปกติมันจะอยู่ด้วยกันหลายๆอันนะ
อืม
เจอไข่แล้วตั้ม ได้ไข่แล้ว เออ สองอัน อันนี้ที่เราต้องการ นี่ค่ะ แบบนี้คือที่เราต้องการ และอันนี้ นี่ค่ะ เจ๋งสองลูกก็โอเคนะ
อุ้ยนี่ โอ้
โอ้สีเหลืองด้วยเดี๋ยวเรายังไม่ได้สีเหลืองเลย
นี่
โอ้เห็ดอะไร
สีละโงก สีเหลือง
เห็ดละโงกเหมือนกันแต่มันสีเหลือง
เออมีละโงกไข่เหลือง
อันนี้ต้องมีแน่เลยเนี่ย
อันนี้เป็นบพี่
นี่ใช่ใช่
อุ้ยใช่ ใช่ใช่ลองเคี้ยวดูว่าพี่ น่าจะมี
มีไข่มันน่ะเหรอ
ไข่ปะ
มันน่าจะมีแล้วนะ
อุ้ยน่ากินมากเลย
อืม
เรื่องแบบ
ตาดีอะตั้ม เหลืองค่ะเหลืองได้เหลืองรอบนี้
เก็บเห็ดครับเก็บเห็ดเก็บเห็ด
สามดอกเหลือง อันนี้เริ่มจะบานแล้ว นี่
แต่เราดู ยุงลายกัดค่อย
เดี๋ยว
ตีนะ
มีลองเขี่ยดูดิ เผื่อมี น้องๆมันอยู่ ไม่มีนะ ไม่มีก็หนี ที่แนะนำอันนี้ต้องบอกว่าเป็นตรงนี้ เป็น ชื่อว่าลานพระเลื่อน ตรงนี้นะ